สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับนะวันนี้ก็จะพามาชมนะครับปั๊มซ้ำปู่ทวดหลังหนังสือใหญ่ปี สองห้าศูนย์หก นะครับนะนะครับคำว่าปั๊มซ้ำนะครับแน่นอนครับเขาจะใช้นะครับบล็อกด้านหน้านะครับพิมพ์ A B C นะครับที่หล่อมาไม่สวยนะครับนำมาปั๊มแทบจะทุกองค์เลยนะครับส่วนใหญ่เราจะเจอเป็นรอยนะครับเจอรอยปริแตกแบบนี้นะครับจะเป็นพระที่ดูง่ายมากรอยปรินี่เกิดจากนะครับนะเศษโลหะเนื้อเกินครับมีขนาดใหญ่เกินแม่พิมพ์ด้านหน้านะครับเวลาปั๊มนะครับมันก็จะล้นออกมานะครับนะเห็นไหมครับเส้นกระแสเสี้ยนครับจะวิ่งคมชัดมากๆเลยจะวิ่งคมชัดนะครับนะทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา นะครับจะเป็นรอยเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับพระนะครับเขาจะเป็นลักษณะเป็นแอ่งลงไปครับอ่าเป็นแอ่งห้ามบวมนะครับถ้าบวมเก๊เลยเห็นไหมครับแอ่งลงมานะครับเห็นไหมด้านบนจั่วปลายแหลมครับตรงนี้ก็จะ slope เป็นแอ่งลงมาแล้วพระนะครับจะเป็นลักษณะเนื้อทองเหลืองเวลาผิวเปิดนะครับหรือเรียกอย่างว่าทองผสมจะมีลักษณะผิวรมดำเห็นไหมในพระที่สวยก็จะรมดำเต็มนะครับนี่ซึ่งเป็นพิมพ์อีกหนึ่งพิมพ์ที่หายากตามร่องซอกมีความคมแล้วผิวจะเรียบตึงนะครับนะจะไม่มีเม็ดเบ้านะครับนะต้องบอกก่อนเป็นเป็นปั๊มนะครับนะนะครับเราจะไม่เห็นเม็ดเบ้าเลยพลิกด้านหลังมาครับเขาจะใช้บล็อกบล็อกตัวหนังสือนะครับนะที่แกะขึ้นมาใหม่นะครับมาใส่เพื่อปั๊มให้เป็นหลักหนังสือตัวนะนะครับมีเส้นแตกลงมาด้านล่างนะครับตัวหนังสือสวยคมชัดนะครับนะเห็นไหมครับขีดแตกนะครับตรงตัวมะตรงนี้แตกซ้อนตรงปลายหางตัวมะนี้ก็คมชัดล่องลอลิงแตกเป็นสองง่ามนะครับนะเห็นไหมครับแตกเป็นสองง่าม ปลายหางงองูมีเส้นเรียวๆแตกคำว่าช้างนะครับนะมีเส้นแตกเรียวๆลงมาเห็นไหมครับ แล้วพื้นผิวต้องไม่มีกากนะครับจะต้องเรียบตึงมีเส้นกระแสวิ่งตามพื้นมีรอยเส้นแตกตรงนี้คมๆเป็นเสาอากาศตรงปลายนี้ครับเกิดจากการปั๊มกระแทกนะครับนะบางทีปั๊มนะครับเนื้อโลหะไม่ถึงนะครับไม่ถึงบล็อกนะครับนะขอบนะครับเราจะเห็นเป็นลักษณะรอยร่องตัวตัดนะครับแต่องค์นี้พระผ่านการใช้เราแทบจะไม่เห็นรอยร่องตัวตัดนะครับแต่เห็นลักษณะคือขอบบล็อกด้านหน้า นะครับแล้วก็ขอบบล็อกด้านหลังเห็นไหมครับส่วนใหญ่จะเจอเป็นสนิมแดงกินครับเห็นไหมครับนะครับสนิมเขียวเกาะพอไปนานๆก็จะเป็นลักษณะสนิมแดง เริ่มกินเข้าเนื้อโลหะส่วนใครมีสวยๆยินดีรับเช่านะครับหลักหมื่นนะครับหลายๆหมื่น